ฝนกระหน่ำเส้นทางขวากหนามมากมายบาดเจ็บมีแผลเจียนตายแต่ใจต้องแกร่งเหมือนดังหิน กล้าฟันฝ่าไม่กลัวไม่หนีความจริงนี่แหละความหมายคนจริงไม่หวั่นอะไร คนหนึ่งคนเกิดมาหนึ่งครั้งมันต้องทำให้ดี มีศักดิ์ศรีมีฝันและมีจุดหมาย ใจมันคงซื่อตรงหยัดยืนไม่ว่าเป็นอย่างไร เจอเรื่องร้ายแค่ไหนกัดฟัน ไม่หวั่นไหว แม้เจ็บช้ำไม่ยอมก้มหัวไม่หวาดกลัวสิ่งใด พร้อมเผชิญกับภัยที่มันเข้ามารุมล้อม หัวใจที่มั่นคงหยัดยืนมันไม่เคยจะยอมต่อให้ล้มกี่ครั้งก็พร้อมลุกยืนเดินไป ต่อให้สายฝนกระหน่ำเส้นทางขวากหนามมากมายบาดเจ็บมีแผลเจียนตายแต่ใจต้องแกร่งเหมือนดังหิน กล้าฟันฝ่าไม่กลัวไม่หนีความจริงนี่แหละความหมายคนจริงไม่หวั่นอะไร
คันนี้เป็นตู้ไฟเบอร์นะครับ นี่เลยนะครับ สิบสอง นิ้ว ตู้ไฟเบอร์กลาสนะครับ ไม่ต้องขยับเบาะทุกอย่างอยู่ step เดิม นะครับ นี่เลย แผงประตู จะเต็มนะครับ ใครบอกว่า sub bass ตู้ไฟเบอร์จะเสียงไม่ดัง ถ้าตู้ดียังไงก็ดังนะครับ ถ้าดอกดียังไงก็ดัง ยกเสียแต่ว่า เคยได้ฟังตู้ไม่ดีมานะครับ แล้วก็เคยได้ฟังดอกไม่ดีมา แล้วก็ติดตั้งไม่ดีมา จูนไม่ดีมา มันก็จะดีได้ยังไงนะครับ คันนี้นะครับ สิบ นิ้ว เดี๋ยวค่อยไปดูกันที่ประตูนะครับ นี่คือเสียงกลาง สิบ นิ้วนะครับ เราขออนุญาตเบาเสียงก่อนจะได้ไม่ต้องตะโกนนะครับ สิบ นิ้วนะครับ แล้วก็ สิบ นิ้ว นะครับ แล้วก็ ห้า นิ้ว โอ้โห อลังการนะครับ นี่เลยครับ นะครับ ติดตั้งทางด้านหลังเบาะเรียบร้อยแล้วนะครับ เบาะนั้น ยกให้ดูเลยนะครับ เดิมๆนี่เลยนะครับ ไม่ได้ต่ออะไรทั้งสิ้น นะ นะครับ อยู่ตำแหน่งเดิมไม่ต้องขยับ เบาะไม่นูนด้วย แม่เหล็กอยู่ในตู้ นะครับ แม่เหล็กไม่ได้ออกมานอกตู้นะ นะครับฉะนั้นไม่ต้องกลัว สิ่งที่ท่าน เคยเจอมาแม่เหล็กนูนๆเป็นหลังเตานั่งไม่ได้ มันจะไม่มีแล้วนะครับ นี่เลยครับ นุ่ม นิ่มมันเหมือนเดิมเลยนะครับ มันจะมาดันได้ยังไงในเมื่อดอกมันเป็นแบบนี้เรียบเลยนะครับ เสมอกับตู้นะครับ มันไม่ได้นูนออกมาจากตู้ sub bass รุ่นนี้เป็น sub bass ที่ ทรงพลังนะครับ เป็น sub bass ที่ใช้สำหรับ เอส คิว แอล โดยตรงนะครับ เสียงดังฟังเพราะโดยตรงเลย นะครับ นี่คือ Tweeter ห้า นิ้วนะครับ จี ที เอ็กซ์ สิบ นิ้วปากแต่ นะครับ นี่ก็คือเป็น สิบ นิ้วโล นะครับ สวยงามมากเลย เดี๋ยวเรามาดูตรงรูปแบบของงานซาว นะครับ นี่เลยครับ สวยงามจัดเลย อลังการ ตรงนี้เป็นรู port นะครับ สวยงาม อันนี้ใช้ ดี เอส พี เป็นของ อ่า Helix นะสุดยอดกันเลยนะครับ แล้วก็ใช้ Director นะครับ เป็นตัว ปรับหน้า เป็นหน้าอ่า touch screen นะครับ ในการ control เสียงนะครับ แอมทั้งหมดเลือกใช้ สาม ตัวนะครับ แอมขับกลางนี่เลย จี ที เอ็กซ์ สองอ่า สามร้อยจุดสี่ นะครับสี gold pink gold นะครับ สีอ่าทองนะครับนะครับ แล้วก็แอมขับ sub พัน อ่าแปดร้อยจุดหนึ่ง ดี ขับซับวูเฟอร์ตัวนี้ขับแหลม โอ้สุดยอดเลย ส่วนอ่าตัวบลูทูธเนี่ยครับบลูทูธ Ks Sound นะครับอลังการกันแหละนะครับ ชุดนี้สนใจติดตั้งเครื่องเสียงรถยนต์ นะครับ เสียงดังฟังเพราะกันจริงๆ ต้อง Ks Sound เท่านั้นนะครับ จบคลิป ไปยังเท่านี้ครับผม